สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ Your Friend is a Doctor ทาง Dr.V Channel นะครับ ผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณามัยเพื่อนของท่านนะครับ ในวันนี้เป็นเช้าของวันพฤหัสบดีที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2565 นะครับ Warm Welcome เพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ Your Friend is a Doctor นะครับ วันนี้มาฟังสาระความรู้ด้านการแพทย์นะ เป็นอาหารสมองยามเช้านะครับ ใครมีเวลาก็เข้ามาฟังนะครับ แล้วก็ปัญหาของวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่า ใครก็ตามที่มีญาติๆนะหรือตัวเองก็ตามเนี่ยที่เป็นความดันโลหิตสูงเนี่ย พลาดไม่ได้เพราะว่าวันนี้เราจะคุยเรื่องยาความดันให้ฟังนะครับ ทักทายก่อนพี่มนต์สวัสดีครับคุณพอพิษพี่วันเพ็ญคุณมายุรีคุณสิริวิภานะครับ คุณเพนกวิน คุณเมลินดาคุณนุจลักษณ์นะครับคุณอิทธิสวัสดีครับ คุณณภาคุณวิเชียรและคุณนันทาโอเคเอารอบแรกเอาให้นี้ก่อนนะ วันนี้เนี่ยเป็นปัญหาแบบ เจอเยอะมากเลยมีแต่คนชอบถามแล้วก็อาจจะบ่นเรื่องนี้ให้ฟังอยู่เรื่อยนะไอเนี่ยกับเรื่องยาความดันเนี่ยนะฮะเป็นปัญหาคู่กันมายาวนานนะบางคนก็เกี่ยวต้องบอกงี้บางคนก็เกี่ยว บางคนก็ไม่ได้เกี่ยวนะบางคนก็ไอเองนะไอจากการติดเชื้อไอจากการเป็นหวัดไอจากการเป็นวัณโรคไอจากการเป็นโควิดนะบางทีไม่ได้เกี่ยวกับยาความดันนะครับ คุณปาขวัญมาแล้วสวัสดีครับ นะแต่ส่วนหนึ่งก็เกี่ยวกับยาความดันจริงๆเพราะฉะนั้นคนที่กินยาความดันอยู่นะ ให้ไปหยิบยามาเลยครับวันนี้เราจะมาเคลียร์กันว่ามันเกี่ยวหรือเปล่ากับยาที่ท่านกินอยู่โอเคนะครับไปหยิบยามาเลยเดี๋ยวมาดูชื่อกันนะ สำหรับคนที่ฟังไลฟ์ตอนนี้นะก็เดี๋ยวมาดูชื่อพร้อมกันได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกก่อนว่าความดันโลหิตสูงเนี่ยเอาเท่าไหร่นะครับ ไม่ต้องจำอะไรมากความดันของคนปกติคือ 120/80 แค่นั้นเองนะ 120/80 นี่คือปกตินะครับ สวัสดีครับป้าหงครับอาจารย์ปุ๋มครับ และทุกท่านนะฮะเอาหกชื่อขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ความดันของคนที่ สูงแล้วหมอจะวินิจฉัยว่าความดันโลหิตสูงเนี่ยนะครับเขาจะวินิจฉัยเมื่อความดันมากกว่า 140/90 จำง่ายๆแค่นี้พอ นะ 140/90 ขึ้นไปเนี่ยถือว่าเป็นความดันโลหิตสูงขึ้นไปไม่ได้หมายความว่าวัดทีเดียวแล้ว 140/90 แล้ววินิจฉัยว่าเป็นความดันสูงไม่ใช่นะฮะมันจะมีกระบวนการในการวัดเช่น นั่งพักก่อน10นาทีวัดดูนะครับวัดหลังตื่นนอนหลังจากปัสสาวะเป็นต้นหรือวัดก่อนนอนวัด2ครั้งหารกันนะครับแล้วก็วัดเฉลี่ยไปอาจจะห่างกันสัก 1-2 อาทิตย์ก็วัดอีก นะถ้าความดันยังคงเกิน 140/90 ไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่อย่างนี้ใช่ความดันโลหิตสูงโอเคนะครับ นะบางทีไปวัดทีเดียวตื่นเต้นเดินเข้าโรงพยาบาลมาวัดทีเดียวบอกสูง150 90บอกฉันเป็นความดันกินยาความดันเลยไม่ใช่ไม่ถูกต้องนะมันจะมีกระบวนการในการวินิจฉัยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคนที่สูงอยู่เรื่อยๆถึงจะใช่คนที่สูงเป็นบางครั้งก็ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือนิยามนะจำตัวเลขไว้แค่2ตัวพอไม่งั้นวุ่น นะแล้วบางคนก็ถามอ้าวหมอแล้วช่วง120ถึง140แล้วก็ระหว่าง80ถึง90หายไปไหนช่วงนั้นเขาเรียกว่าช่วงกำลังจะเป็นช่วง pre hypertension กำลังจะเป็นแล้วนะช่วงนั้นน่ะแหละเป็นช่วงที่ดีที่เราจะต้องรีบปรับตัวปรับชีวิตของเรานะครับ โอเคนะครับ สรุปความดันปกติ120 80ความดันสูงคือมากกว่า140 90จำง่ายๆอย่างนี้ อันที่2ที่จะบอกให้ฟังก็คือว่าเวลาที่เราเป็นความดันโลหิตสูงแล้วเนี่ย ไม่ได้แปลว่าการรักษาคือต้องกินยาอย่างเดียว ไม่ใช่นะการรักษาโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยนะครับจริงๆแล้วคือการที่เรามาปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราเอง นะทำ lifestyle modification นะครับ lifestyle modification คืออะไรออกกำลังกายนะครับให้ออกกำลังกายให้มากขึ้นนะโดยเฉพาะถ้าเน้นไปทาง cardio ได้ก็จะดีนะครับแต่ถ้าทำ cardio ไม่ได้จะแค่เดินหรือจะแค่ weight ก็ไม่เป็นไรโอเค นะให้ได้ประมาณสัก150นาที นะครับต่อสัปดาห์โอเค150นาทีต่อสัปดาห์นี่ถือว่าใช้ได้นะครับ อันนี้ก็คือ lifestyle modification นอกจากออกกำลังกายแล้วนะครับการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอการควบคุมอาหารบางอย่างเช่นถ้ากินชากาแฟแล้วความดันโลหิตสูงขึ้นก็อาจจะต้องเว้นต้องงดนะครับ นะในบางคนเนี่ย ชอบกินของมันของเค็มนะหรือคาร์โบไฮเดรตมากๆพวกนี้ก็เป็นตัวส่วนที่ทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นได้เพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนอาหารเนี่ยในรูปแบบของอาหารเนี่ยเน้นมากินพวก ผักมากขึ้นนะครับลดเนื้อแดงลงนะกินเนื้อก็กินเนื้อขาว ลดอาหารที่รสจัดลงลดเค็มอย่างนี้เนี่ยครับคือ lifestyle modification นะครับ เอาละทีนี้มาเรื่องยาบ้างนะ เรื่องยาเนี่ยนะครับยาความดันเนี่ยโอ้โหกินกันบอกว่าหมอฉันจะไปรู้ได้ไงกินมีเป็นร้อยๆชนิดถูกไหมครับ นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเอาง่ายๆเนี่ยนะมีอยู่ 4-5 กลุ่มเท่านั้นเองครับ เวลาที่ผมส่วนตัวจำผมก็จำ A B C D A B C D และอื่นๆเอางี้ง่ายๆแค่นี้ผมจำถ้าเป็นหลักของผมนะ A B C D และอื่นๆ <laughs> นะ เอา A คืออะไรนะวันนี้จะไม่พูดรายละเอียดทั้งหมดนะฮะแต่จะพูดเน้นเรื่อง I ให้ฟัง A คืออะไร A ก็คือตัวกลุ่มที่เรากินกันเยอะๆนั่นแหละเมื่อกี้มีคนถามมาแล้วกิน enalapril ค่ะหมอเนี่ย A คือ ACEI นะครับ A คือ ACEI อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นตัว A คือ ARB เดี๋ยววันนี้เราจะมาเน้นเรื่อง ACEI กับ ARB นะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่กินยาความดันที่ลงท้ายแผงยานะเอาเป็นชื่อ generic name ชื่อ generic name คือชื่อยา นะที่ลงท้ายด้วย pril P R I L pril pril ทั้งหลายเนี่ยนะ enalapril นะ captopril อะไรอย่างเงี้ยนะลองหยิบซองมาดูนะครับถ้าลงท้ายด้วย pril วันนี้จะพูดให้ฟัง นะกลุ่มที่1ไอ้ตัวนี้แหละที่มีปัญหาเรื่องการไอ นะ ACEI นะครับย่อมาจากคำว่า Angiotensin Converting Enzyme Inhibitor นะไม่ต้องจำก็ได้จำว่า ACEI ก็แล้วกันโอเคเดี๋ยวจะบอกที่มาที่ไปว่าทำไมจึง I นะ A อีกตัวหนึ่งครับคือ ARB ARB คือ Angiotensin 2 Receptor Blocker นะอันนี้ก็อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มนี้จะลงท้ายด้วยคำว่า sartan นะ ใครที่มียาลดความดันและลงท้ายด้วย sartan นะ losartan losartan นะครับ sartan ทั้งหลายกลุ่ม sartan เตรียมรอฟังเดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะครับ นี่คือตัว A ตัว B B คือกลุ่ม Beta Blocker นะครับ Beta Blocker คือ มันมี receptor ในร่างกายมันจะมี alpha beta นะ receptor นะครับมันจะมีตัวหนึ่งที่เป็น beta blocker ซึ่งตัวนี้มันอยู่ที่หัวใจ นะครับ beta blocker นี่อยู่ที่หัวใจอยู่ที่อื่นด้วยนะแต่เอาเน้นมาที่หัวใจพอเราไปบล็อกคำว่าบล็อกก็คือห้าม พอเราไปบล็อก beta ปั๊บหัวใจจะเต้นช้าลง พอหัวใจเต้นช้าลงนะความดันโลหิตก็ต่ำลงถูกไหมหัวใจมัน ความดันมันก็เกิดจากแรงบีบของหัวใจด้วยส่วนหนึ่งเกิดจาก แรงต้านทานที่ส่วนปลายด้วยส่วนหนึ่งถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าบีบหัวใจแรงๆหรือเร็วๆนะความดันก็จะขึ้นสูงเพราะฉะนั้นคุณหมอ คุณเภสัชก็เลยเอาตัว beta blocker ไปบล็อกให้หัวใจเต้นช้าลงพอบล็อก beta หัวใจก็เต้นช้าลงนะครับเพราะฉะนั้นยาความดันกลุ่ม beta blocker เนี่ยปัญหาของเขาก็คือว่าเขาจะกินแล้วเขาจะมีอาการหัวใจเต้นช้าได้เพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึง อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเกิดอาการหอบหืดได้นะครับในคนที่กิน beta blocker ใครบ้างกิน beta blocker นะ lol ทั้งหลายครับไปดูตัวท้าย generic name ที่เขียนว่า lol propranolol นะ isoprolol อะไรอย่างเงี้ยนะต้องไปดูตัว lol ทั้งหลายนะครับ นะ อันนี้คือตัวที่2คือตัว B นะครับ ตัวที่3จิบกาแฟก่อน <laughs> วันนี้ชื่อจะเป็นภาษาอังกฤษหน่อยนะเพราะว่าพูดถึงยามันจะไม่พูดภาษาอังกฤษมันพูดไม่ได้หรอก แปลเป็นไทยยิ่งงงหนักเข้าไปอีก <laughs> นะฮะเอาตัวที่3คือตัว C ครับ ตัว C คือ Calcium Channel Blocker เมื่อกี้บล็อก beta ใช่ไหมอันนี้มาบล็อก Calcium Channel นะครับบล็อก Calcium Channel นะฮะยาที่อยู่ในกลุ่ม Calcium Channel Blocker เนี่ยคือกลุ่มยาที่ลงท้ายด้วยคำว่า pine นะใครมียาอยู่หยิบมาดู Amlodipine เป็นต้นนะ Amlodipine Felodipine นะคือการพูดนี่ผมพูดสดนะเพราะฉะนั้น บางทีนึกยาตัวนั้นได้ตัวนี้ได้ผมก็พูดออกมานะครับแต่ว่า เราไม่ได้มีบทมาพูดนะเพราะฉะนั้นผมพูดไปตามความสะดวกใจของผมนะบางทีพูดชื่อ generic บ้างชื่อ trade name บ้างต้องขออภัยแต่วันนี้คงจะเป็นพวก generic ซะเยอะนะครับเป็นชื่อยาซะเยอะ โอเคนะนี่คือ pine นะกลุ่มนี้คือกลุ่มตัว C เนี่ยคือ calcium channel blocker คือกลุ่ม pine PINE นะครับใครมีซองยาหยิบมาดู กลุ่ม pril เนี่ยนะครับมีปัญหานิดนึงตรงที่ว่า กินแล้วบวม ถ้าใครกินยาลดความดันแล้วรู้สึกว่ามันบวมๆนะ บวมหน้าแข้งนะ บวมส่วนใหญ่จะบวมสองข้างนะครับหรือบวมไปทั้งตัว นะมันเป็นเพราะไอ้ตัวนี้แหละไอ้ตัว pril นี่แหละนะครับตัว calcium channel blocker วันนี้ยังไม่พูดรายละเอียดให้ฟังเอาพูดจุดเด่นๆขึ้นมาให้ฟังก่อน นะครับ โอเคตัว D คือ diuretics diuretic คือยาขับปัสสาวะนะเวลาที่เรามีน้ำมีเกลือแร่ข้างในร่างกายนะความดันจะขึ้นสูงเพราะฉะนั้นการที่เราเอาน้ำเอาเกลือแร่ออกจากร่างกายเนี่ยความดันก็จะต่ำลงนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มที่4คือ diuretic และผมบอกว่าและอื่นๆอีกกลุ่มหนึ่งและอื่นๆก็โอ้มีหลากหลายแล้วทีนี้ เช่นยกตัวอย่างเช่นกลุ่มยาต่อมลูกหมากเนี่ยกลุ่มนี้เป็น alpha blocker นะผู้ชายที่เป็นต่อมลูกหมากโตเนี่ยพอกินยาลดต่อมลูกหมากเนี่ยรักษาเนี่ยนะฮะจะพบว่า ความดันท่านต่ำลงด้วยเพราะว่า alpha blocker เนี่ยก็ใช้ในการลดความดันได้แต่ส่วนใหญ่เราไม่เอามาเลือกใช้เป็นยาลดความดันเพียวๆยกเว้นในกรณีจำเป็นจริงๆโอเคนะครับ A B C D และอื่นๆเอาง่ายๆอย่างนี้เลย ทวนอีกทีหนึ่ง A คือ ACEI กับ ARB นะครับลงท้ายด้วย pril และ ARB ลงท้ายด้วย sartan นะตัว B คือ beta blocker นะครับพวกนี้ลงท้ายด้วย rol นะครับ rol ตัว C คือ calcium channel blocker พวกนี้ลงท้ายด้วย pine นะตัว D คือ diuretics diuretic เนี่ยคุณหมอจะใช้ส่วนใหญ่ก็ชื่อ hydrochlorothiazide เป็นตัว thiazide นะครับ แล้วก็และอื่นๆเช่น alpha blocker เป็นต้นยาขยายหลอดเลือดเป็นต้น นะครับโอเคและทีนี้จะมาเข้าเรื่องแล้วว่าโอ้กว่าจะเข้าเรื่องได้ <laughs> มีคนดู YouTube ที่ไม่คุ้นเคยกับสไตล์ของเรานะมีสไตล์ของเราหลายคนไม่คุ้นเคยบอกโอ้โหหมอพูดกว่าจะเข้าเรื่อง <laughs> ต้องขออภัยสไตล์เราเป็นอย่างนี้คือ คุยไปเรื่อยๆมันคุยกับเพื่อนนะครับ เอาละ ทำไมไอผมตั้งคำถามว่ากินยาลดความดันแล้วทำไมถึงไอเพื่อนๆมาดูอันนี้ อ้าวล่ะผมให้เพื่อนๆดูอันนี้นะครับ อันนี้เนี่ยนะครับคือกลไกไม่รู้ออกเสียงไงนะกลไกเดี๋ยวคุณครูภาษาไทยว่าหรือเปล่า กลไกการออกฤทธิ์ของยากลุ่มตัว A ใครกินแล้วไอวันนี้ดูอันนี้นะจะเข้าใจเลยนะดูมันเป็นภาษาอังกฤษแต่ไม่ยากเดี๋ยวผมมาชี้ๆให้ดูก็รู้เรื่องละ นะครับ A คือ ACEI คือ Angiotensin Converting Enzyme Inhibitor คือ ACEI โอเคมันลดความดันด้วยอย่างไรลดความดันได้อย่างไรต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนเราถึงจะรู้ว่าทำไมจึงไอและถ้าไอแล้วจะทำยังไงโอเคนะ คืออย่างนี้ครับเพื่อนๆครับ ในตับเราเนี่ยนะ ในตับเราเนี่ยนอกจากมันเป็นโรงงานผลิตอะไรหลายๆอย่างแล้วเนี่ยนะฮะส่วนหนึ่งเนี่ยมันผลิตสารตัวนี้ครับ ชื่อ angiotensinogen นะ angiotensinogen นะตัวนี้สร้างมาจากตับ นะครับ มันสร้างขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้สร้างขึ้นมาเฉยๆมันสร้างขึ้นมาเพื่อมีวัตถุประสงค์ที่จะรักษาสมดุลของร่างกาย นะสารตัวนี้สร้างขึ้นมาเพื่อต้องการที่จะทำให้ความดันในร่างกายของเราเนี่ยสูงขึ้นเพื่อเป็นปกติ นะเป็นปกติคนที่เป็นความดัน ไม่ปกติเนี่ยสารตัวนี้มันจะพยายามควบคุมซึ่งสารแองจิโอเทนซิโนเจนเนี่ยนะครับมันสร้างมาขึ้นมาจากตับ ทีนี้มันสร้างขึ้นมาจากตับแล้วเนี่ยนะครับวันนี้เราจะเรียนเรื่องเครื่องในเยอะแยะไปหมด <laughs> นะใครชอบกินเครื่องในบ้างนะ ฮะ จะมีสารตัวหนึ่งครับชื่อเรนินเรนินนี่เป็นฮอร์โมนที่สร้างมาจากไต ตับกับไตมาแล้วเห็นไหมเครื่องในนะ ไตเนี่ยสร้างเรนินขึ้นมาพอเรนินเนี่ยไปเจอแองจิโอเทนซิโนเจนซึ่งสร้างมาจากตับ นะครับมันจะไปเปลี่ยนไอตัวแองจิโอเทนซิโนเจนเนี่ยนะครับ ให้กลายเป็นสารตัวหนึ่งชื่อแองจิโอเทนซิน1นี่ นะแองจิโอเทนซิน1ก็เกิดขึ้นมานะครับ ทีนี้แองจิโอเทนซิน1ตัวมันเองยังทำอะไรไม่ได้มากครับจริงๆตัวมันเองก็พอมีฤทธิ์แล้วล่ะนะในการที่จะเพิ่มความดันโลหิตแต่ฤทธิ์มันยังเยอะนะครับมันก็จะไปอาศัยเครื่องในอีกตัวหนึ่งก็คือปอดนะที่ปอดของเราเนี่ยมันจะสร้างนะเอนไซม์ตัวหนึ่งชื่อ angiotensin converting enzyme converting แปลว่าเปลี่ยน ไอตัวนี้ชื่อ angiotensin 1 ใช่ไหม นะเราจะใช้เอนไซม์ตัวนี้จากปอด angiotensin converting enzyme แปลว่าอะไรแปลว่าเอนไซม์ที่เปลี่ยน angiotensin ง่ายๆเลยชื่อมันตรงมากนะฮะ ACE เนี่ยมันจะมาเปลี่ยน angiotensin 1 ให้กลายไปเป็น angiotensin 2 มาไปเป็น angiotensin เบอร์ 2 แล้ว นะครับ angiotensin เบอร์ 2 อีตัวนี้แหละความทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นซึ่งเป็นกลไกปกติของร่างกายนะครับไม่ใช่ว่า angiotensin 2 เป็นตัวร้ายนะเพราะว่าเวลาที่ร่างกายเนี่ยขาดน้ำหรือความดันโลหิตต่ำเนี่ยอีตัวเนี้ยมันจะเป็นคอยทำให้ความดันของเราเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับตอนนี้เราได้ angiotensin 2 มาแล้วถูกไหม angiotensin 2 วิ่งอยู่ในกระแสเลือดเราเรียบร้อยนะเพราะว่าจากตับสร้าง angiotensinogen นะได้เรนินจากไตมาแปลง angiotensinogen ให้เป็น angiotensin 1 angiotensin 1 ได้ angiotensin converting enzyme จากปอดมาเปลี่ยน angiotensin 1 เป็น angiotensin 2 ตอนนี้เราได้ angiotensin 2 แล้วครับ นะ angiotensin 2 จะทำหน้าที่ 2 อย่าง 1 ครับมันวิ่งไปที่หลอดเลือดแล้วไปทำให้หลอดเลือดหดตัว ไปทำให้หลอดเลือดหดตัว พอหลอดเลือดหดตัวปั๊บความดันขึ้นไหม ความดันขึ้น ถูกไหมอันนี้คือกลไกที่1ของ angiotensin 2 นะครับ กลไกที่2ครับเขาวิ่งไปที่ต่อมหมวกไต ไปที่ต่อมหมวกไตแล้วไปทำให้ต่อมหมวกไตเนี่ยสร้างเอนไซม์ฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่อ aldosterone นะ aldosterone เนี่ยมีหน้าที่รักษาสมดุลน้ำและเกลือแร่ในร่างกายเรา นะครับพอ aldosterone ออกมาเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ดูดน้ำดูดเกลือกับร่างกายไม่ยอมให้ฉี่ออกไป ไม่ยอมให้ฉี่ออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเพิ่ม volume เพิ่มน้ำเพิ่มสารละลายในร่างกายของเราทั้งน้ำทั้งเกลือเพิ่มหมด นะครับซึ่งพอน้ำและเกลือเพิ่มขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับความดันโลหิตก็สูงขึ้น นี้คือกลไกง่ายๆปกติในร่างกายของมนุษย์นะดูซิมันซับซ้อนขนาดไหน เนี่ยร่างกายมนุษย์ซับซ้อนขนาดนี้เลยนะครับ นี่คือกลไกการออกฤทธิ์ของ การรักษาความดันในร่างกายให้อยู่ในสภาวะปกติอ้าวทีนี้สมมุติว่าคนคนนี้เป็นความดันโลหิตสูงแล้วเราต้องการจะลดความดันเขา คุณหมอเขาก็มองแล้วนะเอ๊ะถ้าเราไปทำยังไงให้มันไม่ออกฤทธิ์ได้บ้าง อันแรกเลยเอาลองไป บล็อกไอ้ตัวนี้ไหม ไปหยุด ACE ไหม ลองไปหยุด ACE สิไม่ให้ ACE จากปอดเนี่ย นะ มาเจอ angiotensin 1 ถ้าไม่เจอ angiotensin 1 เนี่ยมันก็จะไม่เกิด angiotensin 2 ถูกไหมไอ้กระบวนการข้างล่างนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราลองตัดกระบวนการตรงนี้ดูไหม ตัดกระบวนการตรงนี้ออกนะเราก็เลยใช้ยาไงครับซึ่ง ไปบล็อก angiotensin converting enzyme ที่ปอดนั่นเองเพราะฉะนั้นยากลุ่มนี้ก็เลยชื่อว่า angiotensin converting enzyme inhibitor inhibitor ไป inhibit เพราะว่าห้าม ACE นะแค่นั้นเองห้าม ACE ACE ก็ไม่สามารถทำงานได้ พอ ACE ไม่สามารถทำงานได้ความดันก็ลดลงเพราะไม่มีข้างล่างนี้ไม่เกิดขึ้นเลยถูกไหมข้างล่างนี้ไม่กระบวนการข้างล่างนี้ไม่เกิดขึ้นนะครับความดันจึงลดลงเพราะฉะนั้นยากลุ่มนี้คือยากลุ่มแรกที่ผมพูดให้ฟังนั่นแหละ นะครับก็คือ ACEI ยาที่ลงท้ายด้วยพริ้วพริ้วทั้งหลายแหล่นั่นแหละคือ ACEI แต่เพื่อนๆสังเกตอย่างหนึ่งไหมว่าไอตัว ACEI เนี่ย ACE เนี่ยมันเป็นเอนไซม์ที่มาจากปอด นะพอเราไปบล็อกเอนไซม์ที่มาจากปอดเนี่ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนั่นแหละไอเลย <laughs> คนไข้ก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไอ ลักษณะไอก็จะไอแห้งๆนะไอเรื้อรังไอไม่หายหาสาเหตุไม่เจอนะไอไปเรื่อยๆขณะที่กินยาความดันยังไงก็ไอเพราะฉะนั้นคนที่กินยาลดความดันโลหิตสูงอยู่แล้วท่านมีความรู้สึกว่าท่านไอ นะครับให้ไปหยิบยาความดันขึ้นมาดูถ้าเจอคำว่าพริ้วอยู่ท้ายชื่อของยาความดัน ที่เป็นชื่อจริงๆของยานะไม่ใช่ชื่อการค้านะ ให้ไปบอกคุณหมอซะนะครับว่าเปลี่ยนยาได้ไหม หรือเราจะทำอย่างไรต่อนะครับโอเคนะครับซึ่งอาการไอของที่เกิดจากยา ACEI เนี่ยมันเกิดขึ้นประมาณสัก1ใน5นะประมาณสัก 20% นะไม่น้อยทีเดียวนะ ไม่น้อยทีเดียวนะครับ โอเคทีนี้เรารู้แล้วว่าทำไมไอเพราะเราไปบล็อก ACE จากปอดนั่นนะพอ ACE ไม่ทำงานก็คนไข้คนนั้นอาจจะไอ นะครับ ทีนี้ทำยังไงอ่ะ วิธีก็คือคุณหมอนักวิทยาศาสตร์เภสัชกรเขาก็เลยคิดเอ๊ะ ถ้าเราบล็อกตรงปอดแล้วมันไอ เรามาบล็อกปลายๆไหม เรามาบล็อกตรงนี้ไหมบล็อกไม่ให้ angiotensin 2เนี่ยมันทำงานได้ไหม มันก็เลยเกิดยาอีกกลุ่มหนึ่งขึ้นมา คือบล็อกใต้ลงมานะเขาเรียกว่า ARB Angiotensin Receptor Blocker คือไปบล็อกไม่ให้ไอตัวนี้มันทำงานอ่ะคือ receptor ของ Angiotensin 2 มันก็จะอยู่ตามหลอดเลือดต่างๆ ถูกไหมครับ พอเราไปบล็อกไม่ให้มันทำงานปั๊บ ความดันก็จะต้องไม่ขึ้น ถูกไหม ความดันก็จะไม่ขึ้นด้วยเหมือนกัน เพราะนั้นก็ลดความดันได้ ไม่ให้ Angiotensin 2 ทำงานนะก็เลยเกิดกลุ่มยากลุ่มหนึ่งก็เรียกว่า ARB Angiotensin Receptor Blocker ยากลุ่มนี้ลงท้ายด้วยซาทานนะซาทานนะ ใครดูซาทานนะ เป็นพวกซาตานนะ ใครกินอยู่บ้างนะพอบล็อกตัวนี้ความดันก็ลดลง เพราะฉะนั้นกลไกนี้คือกลไกการลดความดันอีกตัวหนึ่ง ซึ่งไม่ไปยุ่งกับ ACE แล้ว เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าคนไข้ที่กินพวกซาทานเนี่ยจะลดผลข้างเคียงของยาลดความดันกลุ่มแรกได้นะคือไม่ไอแล้วไอน้อยลงมากๆแล้วนะอาการไอต้องน้อยลงมากๆแล้วเพราะไม่ไปยุ่งกับปอดเลย ไม่ได้ไปส่ง inhibit ไปอยู่ที่เอนไซม์ของปอดเลยไม่ยุ่งเลย ไปยุ่งข้างล่างแทนนะครับกลุ่มซาทานจึงลดอาการไอ แต่ลดไม่หมดหรอกครับ ลดไม่หมดหรอกก็มีไออยู่บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่กลไกการออกฤทธิ์ของยาทั้ง2กลุ่มนี้ เพื่อหวัง2อย่างนี้เหมือนกันเพื่อนๆเห็นไหมเขาหวังในที่เดียวกัน เพราะฉะนั้นยากลุ่มนี้เลยถูกจัดไปอยู่ในกลุ่มใกล้ๆกัน ACEI หรือ ARB โดย ARB เนี่ยจะเป็นกลุ่มยาที่แพงกว่า ใหม่กว่า แต่ลดผลข้างเคียงเรื่องไอลงไปได้ นั่นเองเพราะไม่ได้ไปยุ่งกับตัว ACE ที่สร้างจากปอด โอเคนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องการเล่าให้ฟังในวันนี้นะ กราฟเนี้ยเพื่อนๆบางคนเนี่ยถ้าดูแล้วงงไม่ต้องงงนะไม่มีอะไรเลยนะ ไม่ <laughs> มีอะไรเลยง่ายมากๆนะครับ แต่ต้องเอามาให้ดูเพราะว่าถ้าไม่ดูเนี่ยจะไม่เข้าใจว่าเอ้ยทำไมตัวนี้ไอตัวนี้ไม่ไอทำไม enalapril ไอทำไม losartan ไม่ไออย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันหยุดคนละที่กันเท่านั้นเองนะครับทีนี้คำตอบข้อที่2ที่ผมจะเอาลงแล้วนะพอเข้าใจแล้วนะทีนี้ผมเอาภาพนี้ลงละคำตอบข้อที่2ก็คือว่าแล้วทำอย่างไรล่ะอันนี้ผมตอบคำถามข้อแรกแล้วว่าเพราะอะไรจึงไอนะครับ ทีนี้ทำยังไงถ้าไอ <laughs> ทำยังไงถ้าไอ ก็ไม่ยากหรอกครับเพื่อนๆก็ไปหาหมอนะครับคุณหมอก็มักจะเปลี่ยนจาก enalapril นะถ้าคุณหมอต้องการ action เดิมเพราะไอ้ action เนี่ยนะมันดีนะมันลดความดันได้ค่อนข้างดีและมันมีผลงานวิจัยที่บอกได้เลยว่าคนไข้เนี่ยอายุเนี่ยสูงยาวได้คือยาลดความดันบางชนิดเนี่ยลดความดันได้จริงนะแต่ไม่ได้ทำพอศึกษาไปปรากฏว่าคนนั้นตายเท่าอายุเท่าเดิม <laughs> ก็ใช่ไหมตายที่อายุเท่าเดิมนะความดันดูดีนะแต่คนนั้นสมมุติว่าเขาจะลดความดันหรือไม่ลดความดันด้วยยาตัวนี้เขาก็จะตายที่อายุ75สมมุตินี้นะเขาก็จะไปตายเท่าเดิมนะแต่ในกลุ่มนี้ไอ้กลุ่ม ARB หรือกลุ่ม ACEI เนี่ยปรากฏว่ามันเพิ่มอายุได้ นะครับ ก็น่าสนใจเพราะฉะนั้นคุณหมอมักจะชอบใช้ตัวนี้เยอะนะครับ นะเขาก็จะมักจะเปลี่ยนยานะเปลี่ยนยาให้ ถ้าไม่เปลี่ยนยาเป็นในกลุ่มนี้คือหรือเปลี่ยนแล้วยังไออยู่นะครับก็อาจจะเปลี่ยนไปกลุ่มอื่นไปเลยเพราะเรายังบอกว่ามียาความดันอีกหลายกลุ่มถูกไหม beta block ก็ยังอยู่ใช่ไหม calcium channel blocker ก็มีใช่ไหม diuretics ก็มีใช่ไหมครับ alpha blocker ก็ยังอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนยาส่วนใหญ่เขาจะเปลี่ยนเป็นกลุ่มนี้ก่อน enalapril ไอเหรอเปลี่ยนเป็น losartan อย่างนี้เป็นต้นนะครับพอเปลี่ยนแล้วเฮ้ยไออยู่หรือมีผลข้างเคียงหรือ control ความดันไม่ได้อันนี้เขาถึงจะเริ่มเปลี่ยนเป็นกลุ่มอื่นๆ เพิ่มเข้าไป นะครับ ก็สรุปว่า ตอบได้ว่า ถ้าไอแล้วทำอย่างไรก็คุณหมอมักจะปรับยาเปลี่ยนยาให้นั่นเอง โอเค นะวันนี้จัดเต็มความรู้ให้ <laughs> หน่อยนะฟังแล้วเป็นวิทยาศาสตร์นิดหน่อยนะแต่ผมอธิบายผมว่าผมอธิบายง่ายที่สุดแล้วนะ ผมอธิบายเนี่ยง่ายที่สุดแล้ว นะครับ รู้เอาไว้นะรู้ไว้ใช่ว่าเรื่องพวกนี้นะครับ รู้ไว้ก็มีประโยชน์นั่นแหละมีประโยชน์กับเรามีประโยชน์กับญาติๆที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงอยู่นะครับก็เอาประมาณนี้นะครับวันนี้คงไม่ทันตอบคำถาม นะต้องระวังตอบคำถามนะครับมีคุณผู้หญิงภรรยาถามน่าสนใจบอก losartan ต้องระวังอะไรไหมคะมี heart fail หรือเปล่านะก็จริงๆยากลุ่มนี้มี heart remodeling ได้เขาจะใช้ในกลุ่มคนไข้ heart failure ด้วยซ้ำไป นะครับแต่ว่าอันนี้ต้องอาศัยหมอนะอย่าไปปรับเองนะครับและผลข้างเคียงของพวกนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นได้อะมีปัญหากับไตนิดๆหน่อยๆแต่หลายๆคนก็จะบอกว่าหลายๆ paper ก็บอกคนไข้โรคไตเนี่ยกินอันนี้ดีนะฮะ คนไข้ที่เป็น heart เป็นโรคหัวใจเนี่ยก็กินดีนะมี remodeling ของ heart ได้ดีนะครับคือเวลาที่ heart fail ไปเนี่ย หัวใจเราจะสูญเสีย รูปร่างสูญเสียหน้าที่ไปยากลุ่มนี้มันทำให้หัวใจเนี่ยกลับมาทำงานได้ดีเพราะฉะนั้นคุณหมอชอบใช้มากๆมักจะเป็นยาตัวแรก ที่หมอเลือกใช้ถ้าไม่มีข้อห้าม และไม่มีข้ออันอื่นๆที่ดูเด่นกว่านะครับ ไม่เด่นกว่านะครับเขาก็มาจะเลือกใช้อาจารย์ปุ๋มบอกว่า simvastatin เป็นยาลดไขมันอันนี้อีกกลุ่มหนึ่งเลยครับ คนละเรื่องอันนี้เป็นพูดถึงยาลดความดันแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพูดถึงยากลุ่มเหล่านั้นต่อไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะถ้าสนใจนะ ใครอยากฟังยาความดันตัวไหนอีกล่ะ beta blocker calcium channel blocker อยากฟังไหมถ้าอยากฟังไหนกด1มากด1มา <laughs> นะถ้าอยากฟังกดมานะใครอยากฟังเรื่องอะไร นะนี่มีคุณจิดาภาบอก amlodipine เป็น calcium channel blocker นะครับ นะขาบวมนะเห็นไหมมีคุณผู้หญิงภริยาบอก amlodipine ขาบวมใช้ยาอะไรอื่นแทนนะเห็นไหมเริ่มมีคำถามมาละวิธีก็คือจริงๆแล้วก็อาจจะลดขนาด เปลี่ยนยาหรือ add ยา กลุ่มยาขับปัสสาวะให้นะครับขาก็จะเบาบวมได้นะครับ พี่วันเพ็ญบอกตัวบนไม่เคยถึง100เลยค่ะ อันนี้เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง แต่ความดันต่ำไม่ใช่โรคนะครับ ความดันต่ำไม่ใช่โรคนะ มันเป็นสภาวะของพี่เองเป็นอย่างนั้นนะครับ โอ้กดหนึ่งเต็มเลย เอา ถ้ายังสนุกอยู่ เดี๋ยวผมจะเอาเรื่องยาต่างๆเนี่ยมาคุยให้ฟังเป็นระยะระยะแล้วกัน ถ้าพรุ่งนี้มีเวลาเนี่ย เพราะว่ามันต้องอธิบายด้วยวิทยาศาสตร์นิดหน่อย นะ ถ้ามีเวลาเนี่ยผมจะพูดเรื่อง beta block กับ calcium channel blocker ให้ฟังกันแล้วกัน ถ้ามีเวลานะครับ ถ้ามีเวลาผมก็นึกอะไรได้ผมก็พูดเลยนะพรุ่งนี้นะ คุณอำพันธ์บอกว่า amlodipine เป็นกลุ่มกลไกไหนครับ เป็น calcium channel blocker ครับนะครับ ก็ฝากแชร์ด้วย หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์แหละ ผมว่ามีประโยชน์กับคนที่กินยาลดความดันอยู่มากพอสมควรนะครับ เพื่อนๆครับ อย่าลืมครับ ผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่ง ท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ